สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเบิร์ดสุขุสุคนจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเปิ้ล <laughs> จะมาเก็บผักสวนครัวพี่น้องเนาะเอาไปนึ่งเอาไปทำกับข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้า ลุงพี่น้องสายลุงเห็นบ่ ใช่เบิ่งสายลุงพี่น้อง ฝนตกพี่น้องฝนตกก็หาเช้ามากินเนาะสายลุงพี่น้องจ้า ตกพี่น้อง ฝน สาวเปิ้ลจะให้เบิ่งสายลุงพี่น้อง ฝนตกออกแดดเนาะฝนตกแดดออก <laughs> ว่ากลับหน้ากลับหลัง สับหน้าสับหลังนะพี่น้อง มาจ้ะ มาเบิ่งกันพี่น้อง มาเก็บผักสวนครัวเฮาไปนึ่งกินเนาะทำกับข้าวกินจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ให้หลานชาย ให้หลานชายขึ้นบ่ได้ขึ้นบะ บ่ได้ขึ้นดอกเออให้มันเด็ดเอา ไหนได้ไว้บวก เด็ดพี่น้อง เบิดเท่านี้บ่อ้าย เออมา สาวเปิ้นก็เป็นมือกล้องพี่น้องให้หลานชายจับเพิ่นบ่ฮู้โอ้อาซะถือก่อนเอาก่อน นี่จ้ะพี่น้อง ผักสวนครัว โอ้ลูกใหญ่พี่น้อง เด้เนาะยังอยู่เนาะ อันนี้นำซ้ำมันก็พอบ้างเนาะปลาอันใหญ่ซะตัวนี้ เออยังพี่น้อง ปลาอันใหญ่บักหุ่งยังเล็กๆเก็บผักไปไอ้ ผักยอดผักอันนี้ ไปนึ่ง มาเร็ว ผักสวนครัวค่ะพี่น้อง ยอดมันต้นนี้กินได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไอ้มาจับกล้องให้แน่ เอาไปไว้ก่อนนะเอาไปไว้ก่อน มาพี่น้องโอ้ตายตกหนอง เพิ่นสิเด็ดเอายอดมันนี้เด้อพี่น้องจ้ะ ยอดมันต้นกินได้พี่น้อง มันบ่แม่นยอดมันต้นอัน แข็งเด้อพี่น้องอันนี้กินยอด ฝนตกเด้อเมื่อกี้นี้ตกบ่แห้งพี่น้องตกพอดีแบบ พื้นดินเปียกเนาะ อ่ะเอาสำเนียงพี่น้องไปหาเก็บผักอีก เนาะ เอาอย่างละหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ เก็บผัก ผักบัวเนาะ จะเอาไปแกงป่าพี่น้องแกงปลาทู <laughs> มื้อนี้บ่ได้ลงตลาดพี่น้องจ้ะ ลิเอาพี่น้องบ่ได้ถอนเบิดดอกลิเอาแบบนี้เนาะ ต้นใหญ่ๆ ผักบัวนี่ก็ได้ แม่เพิ่นปลูกหยังก็ขึ้นเนาะ สาวเปิ้ลปลูกหยังก็ถือว่า จักจั่งใดพี่น้อง หรือว่ามันเป็นนำดินบ่เนาะ ถ้าดินเค็มดินหยังมันก็บ่ขึ้นเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็สิลิเอา ต้นใดมันหนาก็สิลิเอา ลิเอาใบมันเนี่ย ไปตำแจ่ว อันนี้เอาไปตำแจ่ว เลยไปตลาดตะลีเลย มื้อนี้ฝนตก ตอนแรกก็ว่าสิชวนแม่ไปตลาดเนาะ ไปซื้อนั่นมา ซื้อปู ซื้อปลา ซื้อหยังอะพี่น้อง บ่ได้ไปครับ ไปเก็บอีก สาวเปิ้ลจะพาไปเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง เบิ่งข่าเนาะ ข่ามีหลายบ่ สิเก็บเอายอดข่าไปนึ่งนำพี่น้อง ให้หลานมาก่อน มาพี่น้องจ้า แม่เพิ่นถอนพี่น้อง เนาะ ถอนกับหลาน อันนี้เป็นข่าน้อยบ่แม่
เบิ่งเบิ่ง
ข่าน้อยหรือข่าใหญ่อันนี้
ข่าธรรมดา
ข่าธรรมดาบ่
นี่ นี่ดึงตัวนี้ ดึงแฮง
เดี๋ยวพี่น้องมันสิได้พี่น้อง แล้วสาวเปิ้ลก็จะเอาไปอันนี้ อ่ะ
นี่ นี่
โอ้ ไปต้องต้นกล้วย น้ำเปียกเบิด ดึงเอาพี่น้องจ้ะ ดึงเอาง่าอ่อน อันนั้น ข่าอ่อน เดี๋ยวสาวเปิ้ลสิไปดึงฝั่งนั้นนะพี่น้อง เห็นบ่พู เงานะ เห็นบ่ บ่ มันแก่มากนั่น อ้ายแก่นะ
ยังไม่แก่
ยังบ่แก่ แก่ <laughs> มันแก่แล้ว พี่เอาตัวพี่ พี่ นี่ เออ นั่น เออ แล้วมึงหาเน็ตต้นนั้นนะ เออ มา อยู่ใส่ละมีอีก พูนทางหน้า พูนทางใกล้อีแม่พูน โอ๊ย ก้นตัวไปนั่งอย่างมา คือมาขาวอุกลูก อันนี้ง่าต่ำตะ หน่อต่ำหาอ้าย เห็นบ่
ขุดแล้วพัดบอล ฝังบ่เกลียวได้
นั่นแหละ เออ
ขุดลงบ่ฝังมัน มันก็ไปกินนะ
อ่ะ ได้แล้วบ่ อ่ะ สบายดีพี่น้อง มาปอกแล้วไปนี่หัวข่าได้เอามาแล้วจ้ะพี่น้องนี่ <laughs> เนาะ เอามาแล้ว มาปอกชิ้นหนึ่งพี่น้องจ้า แล้วก็มียอด อันนั้นยอดมันเนาะ ธรรมดาพี่น้องเนาะ มันเฮาเฮ็ดน้ำบอกน้ำหวานนี่พี่น้อง
กูนี่นะอ้าย
นี่ เข้าอันนี้เนาะ สาวเปิ้ลก็สิได้เอามานึ่งพี่น้อง นึ่งจ้ำแจ่วกินเนาะ ผักเฮาสวนครัว นี่ก็ยอดมันต้น ก็สิมีบักบวบพี่น้อง มีบวบนำเนาะ นี่ บวบ ต้นหอมนี่ก็ไว้ตำแจ่วพี่น้อง ก็สิมีข่า สาวเปิ้ลสิปอกข่าด้วยพี่น้องจ้า ปอกข่าก่อน บ้านช่องก็เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องจ้า ฝนตกแล้วแฮงแต๊แฮง คนพักคนเซานี่ ยังบ่ค่อยมีพี่น้อง ปอกข่านึ่งก่อน เฮ็ดกินแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ต้องไปพิถีพิถันอหย่างมากมายเนาะ ของเสียอ่อนๆแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง
มา
แม่เพิ่นมาปอกซอย
ปอกซอยแล้วมันจะได้กินไว
ปล่อยขี้เขี้ยวไปพร้อมไหมเนาะพี่น้อง
บ่เห็นห้องนอนเนาะ
จะเป็นตันทางนั้นเนาะ
ไม่ว่า
เห็นตัว แต่ไปซื้อเขาก็แพงใช่ไหมพี่น้อง กับข้าวกับน้ำนี่แพง สาวเปิ้ลยังตกใจเลยมาครั้งแรก ป๊าดโธ่ ถึงขนาดนี้เลยบ่น้อ ว่าซั่น คิดว่าอยู่ฝั่งไทยหั่นแพงเลยเด้ มาฝั่งลาวแฮงแพงกว่าเก่า ของในตลาดนี่ถือว่า 5,000 ขึ้นไป 5,000 กีบนี่พี่น้อง 5,000 กีบขึ้นไป 2-3,000 กีบเนี่ยบ่มีเลย ราคานี่บ่มี จะเป็นเงินลาวก็คงว่า 20 บาทแหละพี่น้อง เปิดเพลงไม่อาย มันสิปิด จะอยู่ผู้เดียวเจ้าก็เอามานั่นอยู่บ่ เอามานึ่งกินอยู่บ่
บ่ จะเอาไปขาย
<laughs> จะไปขายสิ ได้นึ่งกินนะเนาะ
บ่ได้กิน ให้อีติมาอัน เอาแหละมัน เอาเมือแล้วมันแบ่งมาให้กิน
เออ
เฮ็ดในเฮ็ดบ่มีใครกินนำ
กินผู้เดียวเนาะ น้อยเขาก็บ่กินนำ
เฮ็ดซุปก็บ่มีใครกิน มันแบ่งมาให้แค่นี้ กิน กับสามมื้อสี่มื้ออะไรเบิด
เนาะ
เทื่อก็เฮ็ดซุปแล้วก็บ่ได้กินกับแบ่ง ให้แมวต้า กิน เขาบ่กินน้ำ อยากเฮ็ดอยู่หาเขาบ่กินน้ำแล้วก็ บ่เฮ็ดแล้วบาด ผักนอกมันบ่เก็บเอาเนาะ มันนึ่ง
ผักนอกนึ่งสุกบ่ มันบ่แซ่บเด้ กินดิบมันได้อยู่ กินดิบ มันหืนมันอันนั้นแซ่บอยู่ แต่สุกนี่จัก ต้องเป็นรสชาติแบบใดยังบ่รู้เลย
มันนึ่งแล้วสุกไหน
นึ่งสุกหั่นบ่ ลวกเอา ถ้านึ่งมันบ่แซ่บ ถ้าลวกแล้วไปสุกมันแซ่บ เพราะมันมาดหั้นนะ
ยำบ่ได้เด้ มันบ่ขาด
แข้วบ่มีพี่น้อง
แข้วบ่มี ยำบ่ขาดนะ
เออ
แต่กินซี้นก็ยังปาดน้อยๆ มีแข้ว
มีแมวเลี้ยงแมว ใครต้องการแมวบ่น้อ มาเอาเด้อพี่น้องจ้า แมวหลายแท้ๆ สามตัวพุ้นนะ <laughs> หลายสามตัว
มีห้าตัวแล้วมันตาย ตาย
ตัดอีกแล้วนี่ ยอดง่ายนี่พี่น้อง ปลูกแต่บ่ได้กินพี่น้อง แม่เพิ่นปลูกไว้เครื่องสวนครัวนี่ แบบว่าหมากเผ็ดบ่ ต้นหมากเผ็ด
เออ หัวสิงไค มะเขือก็นั่นเลยนะ ฮะ เขือใหญ่นะ
อยู่ไส ต้นน่ะบ่
ต้นมันเด้คันคูน่ะ
เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นบ่ได้กินพี่น้อง บางทีก็ชาวบ้านเพิ่นก็มาขอซื้อ บางทีก็เพิ่นก็ให้ละล่าเนาะ เพิ่นมาเพิ่นก็ให้ละล่า เพิ่นบ่ให้ซื้อบางทีก็ ปลูกไว้แต่บ่ได้กิน ปลูกซื่อๆ ปลูกให้นั่น แต่สเปิ้ลบ่ได้ ได้ทำมานี่ ปลูกซื่อบ่ได้ ต้องกินเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง ช่วงหั้นหมากบวบหลายหลาย เห็นเพิ่นถ่าย โทรมาหาเพิ่นเนาะ โทรมาหาแม่ โทรมาทางบ้านนี่แหละ เพิ่นเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายอันนั้นให้เบิ่ง ให้เบิ่งอันนี้หยังก็หมากบวบเนาะ
แก่เบิด
เป็นหลายพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นกินบ่ทัน ให้คนในบ้านก็หลายคนแหละพี่น้อง เพิ่นว่า แต่ก็บ่เบิดจักเทื่อ เพิ่นว่า หมากบวบเวลามันเป็น มันเป็นบาดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นแบบใหญ่ทีเดียวเลยนะ กินก็บ่ทัน หมากบวบนี่ มันเป็น
ยังสามหน่วยเด้นะเทิง
เด้ นี่ นี่ นี่
บ่
อ่ะ ตัวใด
หน่วยเฮาแค่
โอ้โห เด้ ยังเห็นอยู่ เห็นแล้ว มันแก่ละมั้งนะ
แก่แล้ว
เออ แต่ว่าเฮ็ดเบี้ยมันหั้นแหละ นี่แหละพี่น้อง ชีวิตอยู่บ้านของสาวเปิ้ลก็แบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีหยัง ก็แบบนี้แหละ บ่ได้หรูหราคือคนอื่นเขาดอก แบบชาวบ้านชาวบ้านเฮานี่ล่ะ มาก็บ่ได้ไปไส บ่ได้ไปเล่นไสพี่น้อง อยู่แต่ในบ้านแบบนี้แหละ มีก็เฮ็ด บ่มีก็บ่เฮ็ด บ่ได้ไปไส แต่เก่าก็บ่ได้ไป แต่ว่าตอนยังน้อยค่ะ ไปบ่ไปแหละ ตอนยังน้อยเนาะพี่น้อง ตอนนั้นช่วงหั้นก็ยังเล่นเลยจ้ะ <laughs> ตอนนี้ก็บ่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ ไง จักสิไปเอาพี่จ้ะ ไปก็ไปนั่งเล่น อยู่เฮือนดีกว่าเนาะพี่น้อง เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วเนาะ <coughs> อ้าวพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดซับสไครบ์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเปิ้ลเนาะพี่น้อง แล้วก็ครอบครัวสาวเปิ้ลเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า